เด็กๆอาหารกลางวันพร้อมแล้ว
โอเค
ไม่ไม่ไม่ล้างมือด้วย
ฮะ
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
นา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 
อือฮึ
ฮะ อืม บราโว
บราโว
อ่าฮะ ล้างมือหรือยังจ๊ะ
อือฮึ
อือ
โอ้
โอ้ อืม ท้องของฉัน
โอ้ท้องของฉัน
แม่ครับช่วยด้วย
แม่ครับช่วยด้วย
เราต้องหาหมอ
โอ้โอ้
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
สวัสดีเด็กๆคนต่อไปเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยันยินยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
โอ้
นาย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
สวัสดีครับ
สวัสดี
หมอครับนี่อะไรครับ
อืมมันคือไวรัสอันตรายที่สุด ไวรัสสีแดง
อี
ดูสิมันคือสบู่เหลวอืม
โอ้
เป็นอะไรไป
ท้องของผม
โอ้ เธอล้างมือหรือยัง
อือฮึ
วางมือลง โอ้
ผมต้องทำอะไรครับ
เธอจะต้องล้างมือทุกวัน โอ้
เจ๋ง หมอครับช่วยด้วย
เธอล้างมือหรือยัง
อือฮึ
ส่งมือมาสิ โอ้นิกกี้จำไว้นะเธอต้องล้างมือทุกวัน เอามันให้แม่เธอนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
โอเคมาเร็ว
ฉันอยากกินจัง โอ้ ล้างมือก่อน
นายต้องล้างมือก่อน สะอาด
สะอาด อืม ล้างมือก่อนจะทานอะไรนะครับ
นะครับ